ปั่นไซด์โค้งทุกเรื่องราวปั่นๆของฟุตบอล by 345sports
ก่อนไปดูเรื่องราวทั้งหมดฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งตั้งเป็นรายการโปรดเพื่อจะไม่พลาดทุกคลิปของปั่นไซโค้งด้วยนะครับ
วันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของสถิติ 92 ปีของศึกฟุตบอลโลกที่ถูกทำลายนะครับเกมนัดเปิดสนามครับก็เตะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เป็นเจ้าภาพกาตาร์ครับแพ้ต่อทีมชาติเอกวาดอร์ไป0-2นะครับต้องบอกว่าโอ้โหทรงบอลนั้นสู้กันไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็กาตาร์เนี่ยได้2ประตูจากเอนเนอร์วาเลนเซียครับศูนย์หน้าวัยเก๋าอายุ 33 ปีของเฟเนบาเช่นะครับหลายคนอาจจะเคยแบบคุ้นหน้าคุ้นตากันดีครับเคยอยู่กับเวสต์แฮมมาเคยอยู่กับเอฟเวอร์ตันมานะครับและนี่คือฟุตบอลโลกน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะครับจริงๆเนี่ยยิงเข้าไป3ประตูเลยนะครับแต่ว่าประตูแรกทำได้นาทีที่3เนี่ยถูก VAR ริบคืนนะครับเพราะว่าจังหวะที่ได้ประตูเนี่ยเท้าของผู้เล่นของเอกวาดอร์เนี่ยดันไปล้ำหน้าก่อนครับโหกลายเป็นดราม่าเลยครับเพราะแบบว่าตอนที่ล้ำหน้าเสร็จเนี่ยมันไม่ได้มี VAR แบบการขีดเส้นเหมือนกับพรีเมียร์ลีกนะฮะมันจะเป็นแบบโหเทคโนโลยีที่ล้ำมากเห็นแบบเป็นตัวคนนู่นนี่นั่นเลยนะครับแล้วก็เป็นแบบการจำลองเหมือน 3D 4D อะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เห็นจริงๆว่าล้ำแต่คนก็ตั้งคำถามว่าเฮ้ยตัดต่อหรือเปล่าแต่ก็แหมอย่าไปอคติอะไรกับเขาเลยนะครับแต่จากนั้นมาครับสุดท้ายครับนาทีที่3ไม่ได้ครับแต่ว่าเกมของกาตาร์สู้ไม่ได้เลยครับนาทีที่16ครับก็เป็นจุดโทษของเอนเนอร์วาเลนเซียครับยิงแบบโอ้ no look shoot เลยนะฮะยิงแบบไม่มองแล้วก็เข้าไปนาทีที่16ครับแล้วก็จากนั้นมาครับนาทีที่31ครับก็เป็นโรเจริโอเปรเซียโดนะครับ cross มาก็เป็นเอนเนอร์วาเลนเซีย take ขึ้นโหม่งแล้วก็เสียบเสาแรกเข้าไปครับแล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ท้ายครับก็จบด้วยสกอร์2-0เป็น3แต้มแรกของเอกวาดอร์และต้องบอกเลยนะครับว่าเจ้าภาพกาตาร์นั้นเหนื่อยอย่างแน่นอนครับสถิติในเกมนี้ครับต้องบอกว่าโอ้โหกาตาร์เนี่ยถือว่าเจองานหนักงานช้างแล้วนะครับยิงไม่เข้ากรอบเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับลูก corner ก็ไม่ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวในขณะที่เอกวาดอร์เนี่ยยิง3ครั้งเข้ากรอบ2ครั้งและก็กลายเป็น1ประตูไปนั่นเองนะครับผมและเอนเนอร์วาเลนเซียครับได้สร้างสถิติเลยนะครับเขาคนนี้เป็นคนยิง5ประตูหลังสุดให้กับทีมชาติเอกวาดอร์ในศึกฟุตบอลโลกนะครับผมซึ่งเอกวาดอร์เนี่ยมาเล่นครั้งสุดท้ายเมื่อปี2014ที่ประเทศบราซิลนั่นเองครับแล้วก็เขาคนนี้เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าแบกทีมสุดๆเลยนะครับจริงๆเนี่ยในช่วงของครึ่งแรกเนี่ยเอนเนอร์วาเลนเซียเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บแต่สุดท้ายครับเขาก็สามารถที่จะฝืนลงเล่นแล้วก็เล่นในครึ่งหลังอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปแต่เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นฮีโร่ของชาติกันไปเลยทีเดียวนะครับผมและสถิติครับที่ทีมชาติกาตาร์เจ้าภาพนะครับผมทำลายสถิติลงได้92ปีเนี่ยคือสถิติก่อนหน้านี้ครับไม่มีชาติไหนในฟุตบอลโลกเลยนะครับที่เป็นเจ้าภาพแล้วก็ลงเตะเกมแรกแล้วแพ้ครับแต่นี่คือประเทศแรกครับ1930ที่อุรุกวัยครับตอนนั้นเนี่ยอุรุกวัยเอาชนะเปรูไปได้1-0 1934ที่อิตาลีครับเอาชนะสหรัฐอเมริกาไปที่7-1 1938 ครับฝรั่งเศสเจ้าภาพลงเตะเกมแรกเอาชนะเบลเยียม 3-1 1950 ครับบราซิลเจ้าภาพเนี่ยเอาชนะเม็กซิโกไปได้4-0 โอ้ต้องบอกว่าอันนี้ก็คือตามเนื้อผ้าครับ1954ครับสวิตเซอร์แลนด์ครับที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยเอาชนะอิตาลีไปได้ 2-1 1958 ครับสวีเดนเจ้าภาพชนะเม็กซิโก 3-0 1962 ครับชิลีเจ้าภาพชนะสวิตเซอร์แลนด์ไป 3-1 1966 อังกฤษเจ้าภาพครับเสมออุรุกวัย 0-0 1970 ครับเม็กซิโกเสมอกับสหภาพโซเวียตไป 0-0 1974 ครับเยอรมันตะวันตกเนี่ยเอาชนะชิลีไป 1-0 1978 ครับอาร์เจนตินาเอาชนะฮังการี 2-1 1982 ที่สเปนครับเสมอกับฮอนดูรัสไป 1-1 1986 ครับเม็กซิโกชนะเบลเยียม 2-1 1990 อิตาลีครับชนะออสเตรีย 1-0 1994 สหรัฐอเมริกาเสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ 1-1 1998 ฝรั่งเศสชนะแอฟริกาใต้ 3-0 แล้วก็เกาหลีใต้ครับในปี 2002 เนี่ยเอาชนะโปแลนด์ 2-0 ญี่ปุ่นครับเสมอกับเบลเยียม 2-2 ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับ 2006 ครับเยอรมันเนี่ยชนะคอสตาริกา 4-2 2010 ครับแอฟริกาใต้เสมอกับเม็กซิโก 1-1 2014 ครับบราซิลชนะโครเอเชีย 3-1 2018 ครับรัสเซียเจ้าภาพเนี่ยชนะซาอุดิอาระเบียไปที่ 5-0 แล้วก็ล่าสุดครับครั้งแรกเลยนะครับ92 ปีครับนี่คือครั้งแรกของฟุตบอลโลกครับกาตาร์แพ้ต่อเอกวาดอร์ไป 0-2 อย่างว่าครับมันต้องมีครั้งแรกเสมอครับแล้วก็ซึ่งก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่ากาตาร์เนี่ยจะกลายเป็น1ใน2ทีมของเจ้าภาพฟุตบอลโลกหรือเปล่าที่ตกรอบแบ่งกลุ่มนะครับเพราะก่อนหน้านี้ครับในปี 2010 เนี่ยแอฟริกาใต้ตกรอบแรกแต่ว่านอกจากนั้นมาเนี่ยไม่มีใครตกรอบแรกครับต้องมาดูว่ากาตาร์จะรอดไหมครับอยู่ร่วมกลุ่มกับฮอลแลนด์และก็เซเนกัลซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหเป็นสถิติที่เจ้าภาพผมไม่อยากจดจำแน่นอนครับแล้วก็ระหว่างเกมการแข่งขันครับแฟนบอลเนี่ยอยู่ไม่จบเกมแล้วก็ออกไปจนหลงเหลงกันเลยทีเดียวนะครับผมคิดว่ากาตาร์จะรอดรอบแรกไหมว่าจะรอดเป็นยังไงหรือเปล่าคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ
ถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซด์โค้ง เราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ